ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนีพบกันในวันที่12อกรกฎในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อวา พระเยซูเจ้าทรงฟื้นฟูเหาและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่3ข้อที่17ถึงข้อที่24พระธรรมปฐมกาลบทที่3ข้อที่17ถึงข้อที่24ก็ได้ปรากฏเรื่องราวาและเนื้อในดังต่อไปนี้ แล้วพระองค์ก็ได้กล่าวกับทายนั่นว่าเพราะเจ้าได้ยินยอมฟังความเมียเจ้าจึงกิ่นหมักไม้ที่เฮาห้า,หามบบให้กินนั่นแผ่นดินจะถึกสาบแสงเพราะสิ่งที่เจ้าได้เหตุมาซัวชีวิตของเจ้าจะเหตุเวียกนักเพื่อหาเลี้ยงท้องแผ่นดินจะเกิดหญ้าและมีหนามเต็มไปทั่วและตัวเจ้าจะได้กินพืชในป่าเป็นอาหาร เจ้าจะเห็ดเวียกหนักจนเหือไหลไข้ย่อยออกมาเพื่อจะเห็ดให้ดินเกิดผลเพียงพอเลี้ยงชีวิตเจ้าจนกลัวเจ้าจะคืนไปสู่ดินที่เจ้าถึกสร้างขึ้นมาเจ้าถึกสร้างมาแต่ดินเจ้าจะคืนไปเป็นดินอีกอาดามใส่ซื้อเมียของตนว่าเอวาเพราะนางเป็นแม่ของมนุษย์ทั้งปวงต่อมาพระเจ้ายาเวได้ใส่เสื้อ ที่เห็ดด้วยหนังสัตว์แกอาดามและเมียของลาวนุง่งแล้วพระเจ้ายาเวพระเจ้าก็กาวาบัตรนี้มนุษย์ได้กลายเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเขาและทั้งหูจักควอมดีและหูจักความสัวเขาจะบออนุญญาตให้พวกเขายืมมือเป็เป,เปิดเอาบักไม้จากต้นที่ให้ชีวิตมากินและมีชีวิตนิรันดรนสนั่นพระเจ้ายาเว จึงขับไล่พวกเขาให้ออกไปจากสวนเอเดนและให้คุดดินฟันไม้ในบอนที่พวกเขาได้ถึกสร้างขึ้นมาเมื่อพระเจ้าขับไล่มนุษย์ออกจากสวนเอเดนแล้วพระองค์ก็เอาเทวดาเคลุบมาเฝ้าสวนอยู่ทางทิศตะเวนออกและมีดาบที่เป็นแสงไฟแกว้งไปมาทั่วทุกทิศเพื่อป้องกันบม่ให้เข้าไปใกล้ต้นไม้แห่งชีวิตนั่น ถึงว่าแซมจะบ่ได้เห็ดผิดหยังแต่เราก็ต้องออกจากเวียกในสายการผลิตที่เห็ดอยู่ความโบเอเใจใส่ในแผนกอื่นเห็ดให้ลถที่พวกเขาประกอบมีปัญหาหลังมีข่าวเรืองมีการตำลายเทือลูกค้าที่เบิ่งข่าวก็หยุดซื้อรถจากพวกเขาบริษัทต,ต้องลดขนาดลงเห็ดให้แซมตกเวียกแล้วได้รับผลกระทบทางอ้อมและนี่บ่ยุติธรรมเลย ท่านผู้ฟังที่ขลรบการได้รับผลกระทบทางอ้อมนี่เกิดขึ้นเธอทําอิฐในประวัติศาสตร์หลังจากความบาปเธอทําอิฐอาดามและเอวาอัปอายที่ตัวเองเปื่อยกายพระเจ้าจึงทรงกรุณาปกปิดหางกายของพวกเขาด้วยหนังสัตว์ในข้อที่เิาเอ็ดเป็นเรื่องเจ็บปวดที่จะระนึกถึงแต่สัตว์ตัวหนึ่งหรือหลายกัวนั่นที่เคยปลอดภัยอยู่ในสวนต้องถือขาและลอกหนัง ท่านผู้ฟังที่ขลรบยังจะมีเรื่องเซนนี่เกิดขึ้นอีกพระเจ้าก่าวกับอิสราเอลว่าทุกๆุกเส้าให้นำลูกแกะอายุหนึ่งปีตัวหนึ่งที่มีสุขภาพดีและโบมีต่านิมาเผ่าทั้งตูถวายเครื่องบูชาแก่พระเจ้ายาเวเครื่องบูชาเซนนี่จะต้องถวายทุกวันในพระธรรมเอเสกเกียนบทที่46ข้อที่13ทุกๆมื้อ มีสัตว์จักพันตูที่ต้องกลายเป็นเครื่องบูชาเพราะบาปของมนุษย์ท่านผู้ฟังที่ขลบค้อมายของสัตว์เหล่านั้นเป็นสิ่งจําเป็นเพื่อปกปิดบาปของเฮาจนกระทั่งพระเยซูเจ้าผู้เป็นแกะของพระเจ้าเสเด็จมาเพื่อลบล้างออกไปในพระธรรมโยฮันบท 1, ที่หนึ่งข้อที่ศิเก้าเอินได้ว่าเป็นผู้ทรงหับอาบาปกรรมของมนุษย์สโลกในขณะที่บาปของอาดามฆ่าเฮา ได้การเสื้อฟังของคนสุดท้ายคือพระคริสต์จะฟื้นฟูทุกคนที่เสื้อฟังในพระองค์ในพระธรรมโลกบทที่หาข้อที่สิถึงข้อที่สิกาการแก้ไขค้ามผพิษที่ตกทอดนี่โมเมนเรื่องที่ยุติธรรมเพราะต้องจ่ายด้วยชีวิตของพระเยซูเจ้าแต่เขาได้หับมาลาละ่าจงเข้ามาหาพระเยซูเจ้าด้วยค้ามเสือและหับการไทยที่พระองค์เสนอให้และชีวิตอันซอบธรรมของพระองค์ จะมีคาสำหรับเจ้าท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี่ขอให้ท่านผู้ฟังทุกฐานคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าที่ผ่านมาเจ้าต้องทนทุกข์เพราะความพิดของคนอื่นเมื่อใดเจ้าได้รับผลประโยชน์จากความสำเร็จของคนอื่นเมื่อใด และเจ้าควรคิดแนวใดกับทั้งสองเหตุการณ์นี้แล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานับประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเยซูเจ้าข้าพระองค์เสือในพระองค์และข้าพระองค์ู้วา ชีวิตของข้าพลงมีค่าสำหรับข้าพลงอธิษฐานโดยความเสื้อในน้ำสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน